คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันในค่ำคืนแห่งการใคร่ครวญและการอธิษฐานกันอีกเช่นเคยนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณผู้ฟังรู้สึกเหนื่อยไหมครับ รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจคุณผู้ฟัง รู้สึกว่าแผนการต่างๆเหมือนจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดเอาไว้ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ผมเองก็รู้สึกเหมือนกันครับ และต้องยอมรับว่าผมเองก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ครับ ผมรู้สึกอยากให้หลายๆอย่างกลับไปเป็นอย่างที่มันเคยเป็น และรู้สึกเหนื่อยกับการต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แบบที่คุณผู้ฟังหลายท่านก็น่าจะเคยสัมผัสมาเช่นกันครับ แต่ในเมื่อเป็นแบบนั้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในคืนนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาใคร่ครวญพระธรรมข้อแรกสุดสั้นๆด้วยกันครับ นั่นก็คือพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่1นั่นเองครับ บอกว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน อ่านด้วยกันอีกสักครั้งนะครับ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง พระเจ้าทรงสร้างโลกขึ้นมา ทรงแยกแผ่นดินและทะเลออกจากกันใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ยินในพระคัมภีร์หลายต่อหลายครั้งว่า พระเจ้าทรงทำทุกสิ่งตามพระประสงค์หรือตามชอบพระทัยของพระองค์ แต่การย้อนกลับมาดูลำดับการทรงสร้างของพระเจ้า ก็ทำให้เราเห็นว่า พระองค์ทรงมีการลำดับและมีระบบระเบียบที่สมบูรณ์ที่สุด พระองค์ไม่ได้นึกจะทำอะไรก็ทำนะครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านในข้อต่อๆไปของพระธรรมปฐมกาล คุณผู้ฟังก็จะได้เห็นระบบระเบียบที่พระเจ้าทรงสร้างไว้อย่างดียอดเยี่ยมเลยล่ะครับ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทำในโลกนี้ ล้วนเป็นเหมือนกับคลื่นที่กระทบกันต่อไปเป็นทอดๆไม่รู้จบครับ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาเพื่อแค่จะได้ทำอะไรเพียงเล็กน้อยแล้วจบไปและถูกลืมนะครับ เราไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมีชีวิตและตายไปอย่างไร้ความหมายครับ ทุกๆสิ่งที่เรากำลังเผชิญกำลังประสบ กำลังต่อสู้และอดทน พระเจ้าทรงจดจำ พระองค์ทรงเห็นคุณค่าและสิ่งต่างๆล้วนแล้วเป็นเหมือนคลื่นที่จะไปกระทบกับชีวิตของคนอีกมากมาย เราคือบทเรียน เราคือการอวยพร เราคือการเติบโตที่พระเจ้าทรงภูมิใจมากนะครับ ชีวิตของคุณมีความหมายนะครับ และคุณจะพบความหมายของชีวิตได้เมื่อคุณวางใจในการทรงสร้าง การจัดเตรียม และการไถ่บาปของพระเจ้า การได้มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นแบบที่พระเจ้ารักครับ เหมือนที่เมื่อวานนี้ผมได้บอกคุณผู้ฟังใช่ไหมครับ เรื่องของประทานและพรสวรรค์ พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราเสมอ ขอให้เราวางใจและไม่หมดหวังในพระองค์นะครับ และก่อนที่จะไปอธิษฐานและเข้านอนกัน ก็อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆก่อนนอนนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังทั้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมา และทรงประทานคุณค่าและความหมายให้กับชีวิตของเรา แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างดูยากเกินกำลัง แม้วันที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่วันที่ดีของเราเลย แม้เราต้องเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช แม้เป็นวันที่เรารู้สึกสิ้นหวังที่สุด ขอให้พระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเสมอ เป็นแหล่งพลัง แหล่งกำลังใจ เป็นแหล่งที่มาของคุณค่าและความหมายที่แท้จริงในชีวิตของเราเสมอ และขอพระองค์สอนเราในการใช้พรสวรรค์และของประทานจากพระองค์ในการรับใช้และช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเราเองจะได้สัมผัส ได้เข้าใจ และได้ทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นพระพรที่จะไปกระทบกับชีวิตของผู้อื่น ให้พระพรของพระองค์แผ่กระจายออกไปถึงทุกคนที่สิ้นหวังและกำลังต้องการกำลังใจในการมีชีวิตต่อไปด้วย ให้เขาได้สัมผัสและได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิตสำหรับเขา ขอบพระคุณพระองค์ทั้งสิ้น ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ